มาจุกันอีกมื้อหนึ่งครับผม นี่ครับเบิ่งตับเบิ่งตับ เบิ่งตับ ห่อกับผ้าขี้ริ้ว ใส่กับหอม เย้ เน้นๆ คุยแจ่วคุยแจ่วมาเบิ่งมาเบิ่งแจ่วแจ่วแจ่วคุยแจ่ว เอาละครับ หวาน ตามด้วย น้ำมะพร้าว
หัวหน้าน้อยเนี่ยเกษตรแล้วสิซื้อมากันบ่ลืมบอกเรา บอกย้อนหัวหน้าน้อย
แจ๋ว